ตำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยและแพทย์เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุภายในหมู่บ้านวังเจริญหมู่ 7 ตำบลวังแก้ว อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง หลังได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุยิงกัน จากการตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตชื่อนายองอาจอายุ 42 ปี ถูกยิงที่ไหล่ขวา ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายสมอายุ 62 ปี ซึ่งหลังก่อเหตุได้หลบซ่อนตัวในบ้าน ก่อนจะพบว่าใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเองเสียชีวิตสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสมได้โทรศัพท์หาญาติบอกว่านายองอาจผู้ตายซึ่งอยู่บ้านใกล้ๆกันได้จ้างคนเพื่อที่จะมาทำร้ายตัวเองทางญาติจึงได้พยายามพูดคุยให้ใจเย็นจากนั้นวางสายไปค่ะพอตกดึกเพื่อนบ้านก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจนกระทั่งช่วงเช้ามีผู้พบเห็นนายองอาจถูกยิงเสียชีวิตที่หน้าบ้านส่วนนายสมก็ได้หนีมาซ่อนตัวอยู่ในบ้านจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบในที่เกิดเหตุ ต่อมานายสมผู้ก่อเหตุยิงตัวเองเสียชีวิตเบื้องต้นตำรวจและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพร้อมแพทย์นิติเวชได้ร่วมกันตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดก่อนที่จะมีการสรุปสาเหตุที่ชัดเจนอีกครั้งค่ะ